สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ชื่อเศรษฐีนีเศรษฐีกุลโชตินะคะ ชื่อเล่นชื่อเต้ย อายุ 45 ปีนะคะ ที่มาที่นี่เนี่ยตอนแรกเนี่ยมีอาการน้ำท่วมปอดคือหายใจไม่ออก ต้องนอนเอาหมอนซ้อนกันเนี่ย 3-4 ใบ มันหายใจได้จมูกข้างเดียวค่ะแล้วเราคิดว่าเราคงเหนื่อยมากเราอ้วนเป็นคนอ้วนใช่ไหมคะเมื่อก่อนเนี่ย100 กว่าโลตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ78 โลมั้งคะ มาที่นี่เนี่ยน้ำหนักลดลงด้วย ยังงงตัวเองไม่หายว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะอยู่ดีก็หายใจไม่ได้ ก็ค่อยๆหายใจไม่ได้จากรูข้างเดียวจนเหลือรูอีกรูหนึ่งมันอีกรูหนึ่งก็เริ่มหายไม่ออกหายใจไม่ออก หายไม่ได้ต้องพยายามคว้าหาอากาศนะคว้าจนบอกหลานบอกว่าพาไปโรงพยาบาลเถอะไม่ไหวแล้วเพราะเป็นคนที่ค่อนข้างที่แอนตี้โรงพยาบาลไม่ค่อยชอบกลัวยากลัวกินยากินยายากอะไรเงี้ยนิสัยไม่ค่อยคือเป็นคนไม่ใช่คนที่แบบไม่สบายปุ๊บจะเข้าโรงพยาบาลโดยนิสัย ก็วันนั้นเอ่ยปากเลยว่าพาไปหาหมอทีไม่ไหวหายใจไม่ออก
ขอโทษนะคะอาการที่ว่านี่เกิดขึ้นสักประมาณวันที่เท่าไหร่จำได้ไหมคะ
เดือน หนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งก่อนเข้าโรงพยาบาลทนมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
นอนซ้อนหมอนอะไรไป
ค่ะ
ทีนี้พอเขาพาไปโรงพยาบาลปุ๊บหมอบอกว่าเราวิกฤต
ค่ะ
น้ำท่วมปอดขั้นวิกฤตเขาถือว่าโรงพยาบาลเขาบอกว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าหัวใจวาย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะเขาก็เอา สอดสายฉี่เลย เจ็บนะคะสอดสายฉี่เพื่อให้น้ำออกขับน้ำแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะฉีดยา
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้ปัสสาวะออกเยอะๆแล้วก็เอาเราขึ้นแอดมิทขึ้นนอนโรงพยาบาลก็วันนั้นก็ไม่ได้เตรียมตัวไปนอนโรงพยาบาลเลยก็งงไปหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าภายในวันเดียวเนี่ยหายใจออก
อ่าค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
หายใจโล่งขึ้นหายใจดีขึ้น
ค่ะ
ก็อย่างว่าโรงพยาบาลรัฐบาลก็จะมีการนอนเตียงค่อนข้างเยอะแล้วก็บางทีก็มีผู้เสียชีวิตข้างๆเตียงข้างก็เลยบอกหมอว่าคุณหมอคะขออนุญาตขึ้นเป็นห้องพิเศษได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ย้ายเย็นนั้นเลยนะเขาอนุญาต
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือเดินไม่ได้
อืม
เต้ยเพิ่งเดินไม่ได้เดือนเดียวนะคะ
ค่ะ
เพราะตอนไปโรงพยาบาลเดินไปโรงพยาบาลขึ้นไปรถโรงพยาบาลทำให้เอ๊ะเรียกว่าอะไรนะเตียงโรงพยาบาลที่เขาให้นอนนะคะ
ค่ะ
ก็ขึ้นไปนอนปกติเดินเข้าห้องปกติเดินเข้าห้องน้ำปกติ3 วันที่ไปนอนโรงพยาบาลห้องพิเศษยังเดินเข้าห้องน้ำเองอะไรเองแต่วันที่4เดินไม่ได้
ค่ะ
พอลงจากเตียงแล้วร่วงผลอยลงไปนอนกับพื้นเลย
เหมือนขาไม่มีแรงทำนองนั้นใช่ไหมคะ
ขาไม่มีแรงไม่มีแรงแต่ยังดีที่มือทันนะคะยังทันคือพยายามบริหารก็ตอนนั้นก็ยังไม่เอะใจอะไรก็คิดว่าตัวเองอาจจะนอนเตียงนานเขาเรียกว่าติดเตียงอะค่ะนอนเตียงนานก็ไม่ได้คิดอะไร
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่พอวันที่ 5-6 หนักเข้าไปอีกค่ะคือขยับตะโพกไม่ได้ขยับอะไรไม่ได้ไอ้ทีนี้ใจไม่ดี
ค่ะ
ใจไม่ดีก็อยู่โรงพยาบาลให้อยู่ประมาณ12อยู่ประมาณ12 วันบอกหมอว่าขอออกหมอบอกไม่ให้ออกคุณยังวิกฤตคุณยังอันตรายคุณยังไม่ดีไม่แข็งแรงเราว่า
ค่ะ
คือความรู้สึกแอนตี้ความรู้สึกว่าฉันตั้งแต่ฉันมาอยู่เนี่ยฉันเดินไม่ได้ ใช่ไหมคะก็บอกหมอว่าหมอคะ
ค่ะ อาการมันเหมือนถอยลงไป่เรื่อย
ใช ใช่เขาก็บอกว่า ก็คุณอาบเพราะว่าคุณไม่ยอมลงเดินน่ะอยู่ว่างๆอ่ะคุณนอนทั้งวันไปคุณไม่ยอมลงเดินล่ะ
ๆอ๋อ เอาช่วงนั้นมีการวินิจฉัยอะไรต่อไหมคะว่าอาการแบบนี้แล้วเพราะอะไรคุณหมอ
ไม่
ค่ะ
ค่อยเข้ามาทุกวันหมอแค่เข้ามาไม่ถึงไม่น่าจะถึง3 นาทีเข้ามาว่าเป็นไงบ้าง
ค่ะ
เหนื่อยไหม วัดตุ๊บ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 วัดพอวัดเสร็จ เดี๋ยวหมอให้ยาแก้ที่เพิ่มหน่อยนะแล้วออก
ค่ะ
ทำอย่างนี้12 วันก็เลยบอกหลานบอกว่า กลับยังไงก็กลับขอออก
ค่ะ
จนหมอยอมค่ะเพราะเราไม่ยอมเราขอออกเราขอพูดพยาบาลแต่เราว่าเราขอออกได้ออกประมาณ 5-6 โมงเย็นนะคะเขาให้ก็ได้ออกเวลานะ
ค่ะ ค่ะ
ออกไปอยู่บ้านได้วันเดียวค่ะ
ค่ะ
ออกไปอยู่บ้านแล้วเอ๊ะทำไมเราหายใจไม่ได้ หายใจไม่ออกอ่ะกลับไปก็หายใจไม่ออกกลับไปโรงพยาบาลทีนี้ไปเอกชนเลยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ไปเอกชนก็ไปถึงมาบอกว่าน้ำท่วมปอดคิดใจอ้าวก็ฉันก็น้ำท่วมปอดก็เพิ่งรักษากลับมา ก็แสดงว่าตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลแรกเนี่ย
อืม
น้ำท่วมปอดยังไม่น่าจะหายดีหรือ น้ำท่วมปอดนี้มันกลับมาได้นะคะพี่น้องทั้งหลายอยากจะบอกว่า
อืมอืม
เรามีอาการร้อนไหมคะเพราะตอนที่กลับไปรู้สึกว่าร้อน
ค่ะ
บอกเปิดแอร์จอหน่อยเปิดแอร์แล้วเอาพัดลมจอหน่อย
ร้อน อาจารย์บอกร่างกายเก็บน้ำไว้ดับไฟ
ประมาณนั้นนี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริงพอฟังหมอเขียวพูดเนี่ยโอ้โหคำตอบอยู่นี่เอง
<laughs> เก็บน้ำไว้ดับความร้อน ค่ะ คือถ้ายังไม่ได้แก้ต้นเหตุอาการร้อนก็กลับมาอีกน้ำท่วมปอดก็กลับมาอีกนะคะ
ใช่ น้ำปอดกลับมาอีกอันตรายมากน้ำปอดนี่คือหายใจไม่ออกช็อกได้นะ
ค่ะ
ก็อยู่โรงพยาบาลเอกชน10 12 14 วันประมาณเนี่ย
ค่ะ
หมดไปเยอะมากนะคะ หมดไปเหยียบครึ่งล้านนะคะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าฉันตอนแค่10 กว่าวันนี้ฉันหมดขนาดนี้เลยเหรอก็คิดใจว่าแค่จะเป็นน้ำท่วมปอดเปล่าค่ะเจอโรคหัวใจ
ค่ะ
เขาบอกให้ทำบอลลูน
อือหือ
นะคะ เจอโรคไต
ค่ะ
เจอนิ่วในถุงน้ำดี
ค่ะ
เลือดหายค่ะ
หมายถึงว่า
ท่านเคยเห็นได้ยินไหม
เลือดน้อย
เลือดน้อยเขาก็เลยให้เลือดไป3
ค่ะ
ถุง2 ถุง
ค่ะ ค่ะ
ไม่เหลือค่ะให้ไปแล้วไม่เหลือเคยเห็นไหมคะเขาไปแล้วไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหนคือหาไม่เจอซีดตาหน้าซีดเขาจับอยู่
อืม อืม อืม
ซีด
ช่วงนั้นเรามีฉี่เป็นเลือดด้วยไหมคะ
ไม่มีฉี่เป็นเลือดฉี่ได้ฉี่ดียังโชคดีที่ฉี่ดี
ไม่มี ไม่มีเลือดออก ไม่มีเลือดออกแต่ให้เลือดแล้ว
ฉี่หาเลือดหาไม่เจอเลือดหาย
ปริมาณ เลือดเม็ดเลือดแดงไม่ขึ้น
โรงพยาบาลนี้อันนี้คือโรงพยาบาลที่2เอกชนนะคะ
ค่ะ
ของจังหวัด ก็อยู่แล้วก็เขาพาเข้าห้อง ICU เขาบอกว่า ความการป่วยของคุณระดับอันตรายคุณต้องอยู่ห้อง ICU มาอยู่ห้องนี้ไม่ได้คือไปอยู่ห้องธรรมดาอยู่3
ค่ะ
วันเนี่ยฮะเขาเอาเข้าห้อง
ค่ะ
ICU อยู่ห้อง ICU ประมาณ8 วันคิดใจว่าให้ทำอะไรเนี่ยฉันอยู่ทำอะไรมองนอนนาฬิกา ถึงก็
อืม
ยาฆ่าเชื้อยาฆ่าเชื้อมาห้อยทุกวันยาฆ่าเชื้อแล้วก็ถามว่า แล้วเขาก็บอกว่าไม่รู้เลือดมันหายไปไหนเขาพูดอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ไม่รู้เลือดหายไปไหนแล้วก็ ไตค่าไตขึ้น มันมีค่าไตอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ค่ะมีค่าการกรองของไตแล้วก็ค่าการทำงานของไตอีกตัวค่ะ
ค่ะ ค่า ไตสูงขึ้น
อืม
ค่าไตสูงขึ้นเราคิดในใจยาแน่นอนเพราะเราทานข้าวไม่ได้
ค่ะ อันนี้ค่าของเสีย
ค่ะ
ถ้าสูงขึ้นนี่คือค่าของเสียค่ะ
ใช่ ก็รักษาก็นอนก็น่าจะยิ่งกว่าตอนอยู่โรงพยาบาลแรกนอนคือนอนดูนาฬิกาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แล้วเบลอเวลาหลานลูกอะไร ทุกคนมาเยี่ยมเนี่ย บ่อยเขารีบกลับบอกกลับไปทำงานเลยไปอะไรคือเราไม่มีแรงแม้กระทั่งพูดมันง่วงนอน
อืม
เบลอแล้วหน้าเขา 3-4 หัวเลยค่ะมองไม่ชัด
อืม
คือเอ๊ะฉันก็คิดในใจที่ฉันอยู่โรงพยาบาลนะว่าทำไมยิ่งอยู่มันยิ่งเบลอมันยิ่งไม่ดีขึ้นมันต้องดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือก็เลยขอออก
ค่ะจากโรงพยาบาลที่สองขณะออกจากโรงพยาบาลอาการเป็นยังไงบ้างคะมีเบลอ
เบลอค่ะเบลอแต่วันนี้ทีนี้ก็เลยบอก
ค่ะก็ยังเดินไม่ได้เหมือนเดิม
โอ้ยิ่งกว่าเก่าอีกค่ะคือปัสสาวะไม่
ยิ่งกว่าเก่าค่ะ
อุจจาระไม่ออกขอโทษนะคะถ่ายยากไม่ออกเขาก็คว้านกันแล้วก็บอกเราถ่ายไม่ออกเขาก็ให้ยาเขาบอกเดี๋ยวจะให้ยาหมอบอกว่าเดี๋ยวจะให้ยา
จะช่วยระบายค่ะ
ยาถ่าย อย่างแรงอย่างดีที่สุดให้คุณนะกินไป3ถ้วยค่ะขอ 3ครั้ง
ค่ะ
ไม่ออกค่ะ
ค่ะ
ไม่ออก พอไม่ออกทีนี้ก็เลยคว้านเลยค่ะมาถึงเจ้าหน้าที่มาถึงก็ เดี๋ยวจัดการให้ค่ะรับรองคุณจะถูกใจติดใจโอ้ยนรกมีจริงรู้เลยว่าเขาเอามือเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วเขาคว้านอย่างเงี้ยโอ้ยแบบตะเกียกตะกายแทบจะต่อยหน้าเจ็บที่สุดในชีวิตบอกพอค่ะทีเดียวพออุ้มไปห้องน้ำเถอะขอโทษนะจะเล่าให้ฟังว่าจะถ่ายยังไงปกติเวลาถ่ายไม่ออกช่วงหลังก่อนจะเข้าโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องใช้นิ้วเนี่ยช่วยแล้วเอาน้ำฉีดก้นค่ะ
ค่ะ
ฉีดช่วยไปด้วยแล้วเอานิ้วค่อยๆช่วยสะกิดทีละนิดให้มันค่อยๆออกเดี๋ยวมันก็ออกหมด
ค่ะ
นี่เขามาถึงเขามาคว้านอย่างเงี้ยมันเจ็บทรมานมากๆทุกวันนี้ตรงก้นเนี่ย
อืม
ยัง ไม่สามารถโดนได้ดีคือเวลาล้างก้นล้างอะไรเนี่ย
ยังรู้สึกเจ็บอยู่ค่ะ
เจ็บมาจากการคว้านของเขาเนี่ยจากที่โรงพยาบาลอันนี้เอกชนนะ
อืม
<laughs> จะย้ำตลอดว่านี่คือเอกชนนะคะ ก็ขอออกบอกว่าให้บอกว่าเราไม่มีเงินรักษาแล้วขอออกเขาไม่ให้ออกไงฮะ
อืม
ก็เลยใช้คำพูดเนี่ยเขาเลยให้ออก
อ๋อ ง่ายเลยพอบอกไม่มีเงิน
ให้รีบจัดการจัดยาอะไรให้เรียบร้อยคือไงเขาก็ไม่ให้ออกเขาบอกว่าคุณยังอันตราย ยังป่วยไตยังค่าไตยังไม่ดีเบาหวานก็ยังสูงความดัน240ความดัน240นะ เราก็บอกว่าถ้ายิ่งอยู่แล้วน่าจะยิ่งตายยิ่งกว่าโรงพยาบาลแรกก็โอ้โหจะเป็นมันทรมาน
เหตุผลนี้ปฏิเสธง่ายมากเลยใช่ไหมคะบอกเขาง่ายเลยเขาก็
ไม่มีอ๋อไม่ตังค์นี่จัดการเรียกเร็วมากค่ะเคลียร์เตียงเร็วมากนี่เรื่องจริงนะ
จำไว้นะคะถ้าใคร คุยกับหมอไม่รู้เรื่องอยากออกจากโรงพยาบาลหมอไม่ให้ออก
บอกเงินไม่มีรักษาค่ะหมอปั๊บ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 เจอ
<laughs>
<laughs> เรื่องจริงเร็วนี่ถูกใจมากบอกคำนี้ทีนี้ ก็กลับบ้าน ตาลายเงี้ยเอ๊ะมันตาลายนั่งไม่ตรงจะนั่งเอียง แล้วตาลายลูกหลานเขาก็อุ้มกันแล้วก็เดินไม่ได้เขาก็ใช้ผ้าเนี่ยค่ะสองผืน
ค่ะ
ใส่เข้าไปตรงขาสองข้างเนี่ยค่ะใส่ตรงขาสองข้าง
ช่วยพยุงใช่ไหมคะ
เพื่อพยุงให้เราลุกขึ้นแล้วก็
ค่ะ
แปลบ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 แล้วบางทีก็ล้มค่ะบางทีก็ล้ม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พยายามกายไปหาอะไรเงี้ยเราก็ขาแล้วก็เหมือนแบบไม่มีแรง เข้าโรงพยาบาลครั้งที่3หายใจไม่ออกค่ะ หายใจไม่ออกเหมือนเดิมเอ๊ะอะไรกันนักหนาว่าไปโรงพยาบาลก่อนหายใจไม่ได้ คือตอนนี้พยายามเงยหน้าหาตรงหายใจไม่ได้หาไปวันที่3เอกชนแพงกว่าที่เก่าด้วย คือเราคิดว่าไอ้ความเข้าใจของเราคิดว่าโรงพยาบาลยิ่งราคาแพงยิ่งน่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าเอกชนปุ๊บปอดน้ำท่วมปอดค่ะ
ค่ะ อีกแล้ว
เอ๊ะแปลกน้ำท่วมปอดไม่ได้มีครั้งเดียวนะมีได้ตลอด หลายๆท่านฟังแล้วต้องระวังพยายามทำตัวอย่าให้ตัวร้อนคิดว่าร้อนนะอย่าหงุดหงิดอย่าเครียดโอ้มันขึ้นไวมากมันขึ้นมาไวมากคือน้ำท่วมปอดหายใจไม่ออกที่ไปถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็ตึ๊บตับตึ๊บตึ๊บตึ๊บจะเอาเข้าห้องไอซียูก็ยกมือไหว้เขายกมือไหว้หมอว่า
ค่ะ
ขอให้ที่เนี่ย เป็นที่พักผ่อน ให้ดูแลรักษาอย่าเอาเข้าห้องไอซียูเลยเหมือนโรงฆ่าสัตว์เข้าไปมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เขาก็โอเคนะไปนอนห้องพิเศษธรรมดา แต่ว่าโอ้โหมาแบบ108 1,900ทุกขวดยามาเต็มเลยค่ะมาอะไรของเราก็ไม่รู้เต็มตรงเนี้ยถ้าเป็นหน้าคนไม่เหลือที่ให้ตบแล้วค่ะคือมันอะไรเขาไม่รู้ก็
ค่ะเป็นรอยๆจิ้มเข็ม
รอย เจาะเต็มไปหมดเลยมันจะหนักกว่าที่ที่1กับ2หรือเปล่าเหมือนหนีเสือปัดจระเข้ มันไม่ใช่คำตอบโรงพยาบาลไม่ใช่คำตอบการรักษาแบบที่เราคิดว่าจ่ายยาดีๆยาเม็ดดีๆเม็ดละกี่ร้อยอย่างเงี้ยไม่ใช่คำตอบเพราะไปมันเหนื่อยมันมีทีเด็ด นี่คือทีเด็ดที่ก็ตั้งเล่าตั้งนานเนี่ย เขาแอบใส่ปัสสาวะเพิ่งรู้เมื่อวาน คือเราเหนื่อยมากเรารู้สึกว่าเราเพลียไปนอนโรงพยาบาลที่เอกชนที่เราคิดว่าแพงที่สุดแล้วให้ลูกพาไปเนี่ยไปนอนเนี่ยก็ยังเหนื่อยก็ยังบอกลูกว่าเหนื่อยนะเหนื่อยมากหมอเขาก็ยังใส่อ๋อมาที่นี่หมอให้ยาอีก3ให้เลือดอีก3ถุง
ค่ะ
เขาพูดเหมือนกันค่ะเลือดหาย
เลือดหายไปไหนไม่รู้
ใช่ค่ะทีนี้พออีกครั้งเขาไม่ได้ให้ทีเดียว3ถุงเขาให้ครั้งแรกถุงหนึ่งก่อน ทีนี้เนี่ย วันรุ่งขึ้น ค่าเลือดดี เลือดไม่หายโอเคเลือดอยู่ปกติโอเคในรอบนี้เรามีข่าวดี เม็ดเลือดขาวดี
ค่ะ
เลือดขาวดีเราก็ยิ้มเสร็จตอนที่ยิ้มเนี่ยลูกเขาก็เดินมาบอกน้ำแอปเปิ้ลน้ำแอปเปิ้ล
อืม
แล้วก็ดู ยังมีความสุขหรือเราดีใจหมอบอกเม็ดเลือดขาวดี
อ๋อ อืม
ค่าเลือดดีลูกก็แหมขยันให้เลือดให้เรากินน้ำเหลือเกิน
อืม
ทีเราก็บอกเอาตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคลอโรฟิลของหมอแบบหมอเขียวเขาทำให้เรากินอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
พอข้างหลังเขาบอกว่าไม่ได้คลอโรฟิลแล้วเราถึงว่านะคะยังไม่ได้คุ้นเคยเพราะนี่มาครั้งแรกก็ไม่ยอมกินไงฮะไม่ค่อยชอบกินเขาจะโกหกว่าน้ำแอปเปิ้ล
อือหือ
เราก็ดูแล้วก็ยิ้มขอบคุณมากอร่อย ช้ำฉี่อย่างนั้นเลย
ของ
ฉี่เราทั้งนั้นเพราะว่าเราถูก
อ๋อ ใส่สายสวนฉี่เอาไว้
ใส่สายอยู่พอเราหลับเขาแอบเทข้างล่างใต้เตียง <laughs> เมื่อวาน
อ๋อ <chuckles> เคล็ดลับเคล็ดลับ
เขาบอก
โรงพยาบาลที่สาม
วันที่3
อุ้ยแล้วคนที่เอาเคล็ดลับนี้มาทำไม
เขาดู YouTube เขาคือตัวเองก็ดู
อ๋อ
YouTube ดูมาตั้งนานแล้วแต่พูดตามตรงเป็นจิตวิทยาเราพูดตามตรงเลย ฉี่นี่มันไม่ใช่หมายความว่าตัดใจกินได้ทันทีมันยังแปลกใจอยู่มันเป็นแค่ความแปลกใจ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทุกวันนี้ไม่ให้ฉันกินตาย งานนี้ตายไม่ให้ฉันกินอยู่ไหนแอบไม่ได้ห้ามกินอย่าขโมยฉันนะ ทุกวันนี้ฉี่นี่ขโมยกันได้นะคะขโมยแล้วเขาห่วงนะคะ
ทุกหยดมีคุณค่าค่ะ
มีคุณค่าเอามาป้ายแผลป้ายอะไรก็โอเคมากแล้วรสชาตินี่เขาบอกว่าเหมือนน้ำชาเหมือนจริงๆ
อืม
เขาเปิดฝาเพราะว่ามานอนที่นี่5 วันเนี่ยเขาจะเอาฝามาเวลาเราฉี่ว่าเราเดินไม่ได้เนี่ยเขาจะยกเราขึ้นฉี่
อืม
นะคะขึ้นปัสสาวะ ที่เขาเตรียมมาให้อะไรเงี้ยเขาก็ปิดฝาที่ตอนหลังว่าเขาเปิดฝาเนี่ยหอมปัสสาวะหอมนะคะและใส และดื่มแล้วก็ไม่มีรสและอารมณ์ดี alert ขาตอนแรกเดินไม่ได้นี่เครียด จัดเลยอยู่ดีฉันเดินได้ฉันเดินได้ทุกวันนี้เห็นใครยิ้มอย่างเดียว <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณที่เดินไม่ได้เพราะหากฉันเดินได้ฉันก็ไม่ได้เจอหมอเขียว <laughs> ก็เลยอารมณ์ดีใช่ไหมคะก็เลยคิดว่า คือพอเจอสิ่งเหล่านี้แล้วหลานลูกหลานเขาพยายามบอกว่าให้ทำยังไง เราร้อนมากเราอารมณ์เราเครียดมากเราร้อนมากพออารมณ์ดี สังเกตว่าถ้าหากใครเคยเห็นเต้ยเนี่ยเต้ยจะยิ้มเก่งมากเพราะรู้สึกว่าพอเรายิ้มเนี่ยคิดเองเปล่าก็ไม่ทราบมันเหมือนเกิดสาร เอนโดฟินเปล่าคะ
ค่ะ
สารเอนโดฟินคือมันมีความสุขทั่วตัวยิ้ม
ค่ะ
และแต่ด้วยความบังเอิญหรือความเป็นจริงของชีวิตก็ไม่ทราบที่นี่มันเป็นอะไรที่มันมีแต่ความสุขมันมี บรรยากาศของความสุขทุกท่านเดินมาจะถาม หายยังดีขึ้นหรือยังเป็นยังไงมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งว่าคุณไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องของฉันนะ
อย่ามาให้กำลังใจเลย
คุณมาให้กำลังใจอ่ะคุณดีมากคุณมีน้ำใจคุณเป็นห่วงเราอ่ะแล้วมันก็รู้สึกว่าเราดีบางที เราจะลุกขึ้นนั่งไม่ได้เองฮะบางทีลุกขึ้นนั่งเองจนหลานตกใจอ่ะนะลุกนั่งเองได้ มาที่เนี่ยลองเดินหลายก้าวแล้วนะคะ
ค่ะ
ความมหัศจรรย์ที่มีโอกาสขออนุญาตขึ้นมาแชร์ประสบการณ์คือ
อืม
เดินได้แล้ว4 5 9แม้ว่าจะต้องดุจับซ้ายและขวาก็ตามเพราะตอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยแม้กระทั่งเอาขาลงจากเตียงยังทำไม่ได้เลยแต่ตอนนี้คือ
ค่ะ
อย่าให้เผลอเราดีใจหลายๆท่านทักปุ๊บจะลุกขึ้นมานั่ง เขาเข้ามาทักเราอ่ะดีใจคือพยายาม ตะเกียกตะกายลุกขึ้นมาเอาอะไรยันเนี่ยได้ กล้ามขามีแรงเหมือนมีแรงกล้ามอะค่ะมีขึ้นมาได้
ค่ะ พวกเราดีใจด้วยไหมคะคุณเต้ยเดินได้แล้วค่ะ ให้กำลังใจคุณเต้ยนะคะ เพิ่งเดินได้ 4 5 9 เอง
หลาย 4 5 9นี่คือ
เดี๋ยววันนี้ไม่แน่
ไม่แน่
ไม่แน่
นี่เขาบอกว่ารถตู้มาแล้วเขาบอกว่าไม่เขาไม่อุ้มขึ้นเอง
อาจจะเป็น 10 19
<laughs> กำลังหาทางอยู่ <laughs> คือเป็นเรื่องมหัศจรรย์อยากให้บอกทุกท่านว่าทุกท่านช่างโชคดีเหลือเกินที่ได้มาถึงตรงนี้เพราะเต้ยได้ตอนที่หายใจไม่ออกก่อนที่จะบอกตัดสินใจตอนเช้า 8 โมงบอกหมอให้หลานพามาโรงพยาบาลนะคืนนั้นได้อธิษฐานว่าคือจะเปิดYouTube ของหมอเขียวเนี่ยทิ้งทั้งคืนเลย ถ้าขยับตัวตื่นหรือว่าได้มีโอกาสได้หลับเคลิ้มได้มีโอกาสจริงแล้วมันนอนไม่หลับหรอกแต่ถ้าเพราะเหนื่อยเคลิ้มจนตื่นขึ้นมาเสียงหมอเขียวจะได้ยินตลอดมันเป็นเหมือนกำลังใจลึกๆให้เรา
ค่ะ ค่ะ
มีใจต่อสู้แล้วก็ คืนนั้นเนี่ยได้อธิษฐานจิตว่าถ้าข้าพเจ้า ได้หายจากการเดินไม่ได้ จากโรคหัวใจจากโรคที่เป็นอยู่ข้าพเจ้าขอบวช46 วันเพราะอายุ45 นะ
ค่ะ
จะบวชมากกว่าอายุ1วัน ข้าพเจ้าขอประกาศหมอเขียวที่ตัก1ครั้งในชีวิตพอพูดเสร็จตายได้หรือเปล่าจะเดินได้เปล่าเพราะคิดดูแล้วมุกดาหารกับกรุงเทพเนี่ย มันยากแล้วเราไม่รู้เราจะได้มาหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าเชื่อเลยว่า มาได้จริงๆแล้วเมื่อวานนี้หมอเขียวท่านเมตตาได้กราบท่านจริงๆตรงนี้นะคะเพื่อตรง
อืม
ให้มันโดนกับใกล้ๆน้องท่านหน่อยให้จากที่เราพูดไป
ค่ะ
ทีนี้เหลือบวชอย่างเดียว ไม่แน่ถ้าเต้ยเดินได้เต้ยอาจจะบวชแล้วใส่ชุดชีมาปฏิบัติที่นี่
ค่ะ
เวลาจัดอบรมก็ยังบอกเลยว่าที่นี่อบรมน้อยไปที่เนี่ยผิดพลาดมาก ที่นี่ต้องจัดอบรมครั้งละ1 เดือน พอครบเดือนเต้ยเดินได้พอดี <laughs> ก็คิดว่าแค่น้อยไปใจหายนะคะพอดีจะขึ้นรถแล้วพี่ก็ไปบอกว่าขอให้ขึ้นมาพูดแชร์ประสบการณ์
วันที่5ไข้จบแล้วใจหายเหรอคะ
แล้วเชื่อค่ะเชื่อไหมคะว่าพูดจริงๆพูดเมื่อวานว่าเอ๊ะทำไมไม่นำเราขึ้นแชร์ประสบการณ์ก็นอนคิดในใจว่า
อื ม
เขามีโอกาสคงได้ขึ้นแชร์ประสบการณ์เพราะของเราเป็นของจริงและกำลังเกิดขึ้นจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ใครที่มีญาติพี่น้องที่ป่วยบอกไม่ต้องคิดเยอะคนคิดเยอะเนี่ยก็คงอย่างเหมือนคุณป้านางท่านพูดว่าติดกรรมอะไร
ค่ะ ค่ะ
ท่านติดกรรมอะไรถึงไม่มาของเต้ยนี่คงจะมีวาสนาเพราะว่าพอออกจากโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยขึ้นรถตู้มานี่ขับมานี่ต่อทันทีเลยเต้ยคงมีบุญได้เจอญาติพี่น้องที่ทักเต้ยทุกคนได้เจอคุณป้าท่านมาผูกสายสิญจน์ให้ก่อนกลับนะคะไม่รู้จักเลยขอบพระคุณ
อืม
เต้ยขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้ ให้กำลังใจใครก็ไม่รู้คนหนึ่งที่ไม่รู้จักนะคะท่านรู้หรือไม่ว่าคำพูดที่ท่านพูดออกมาทักออกมาสร้างกำลังใจให้คนคนหนึ่งเนี่ยจะเดินได้ในอนาคตในวันข้างหน้านะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะ น้องได้พูดทั้งเริ่มต้นทั้งสรุปเองเรียบร้อยดีมากเลยนะคะ
เรียบร้อยค่ะขอบพระคุณนะ
จริงๆแล้วขอย้อนถามนิดนึงก่อนมาค่ายเนี่ยเหมือนเตรียมใจมาแล้วได้ฟังเทปอาจารย์หมอเขียวมาตลอดแล้วแล้วก็เตรียมกายมาแล้วด้วยได้รับน้ำปัสสาวะไปแล้วนะคะแล้วมาถึงค่ายนี้มีอะไรที่เติมเต็มอีกบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นความรู้สึกมันรับได้เลยค่ะมัน
ทั้งเรื่องอาหารเรื่องการสวนล้างลำไส้ใหญ่การกัวซาได้ทำไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ทำทุกอย่างเลยค่ะ
ทำทุกอย่างเลยนะคะ
เอาผ้าพลาสติกเวลา เราพยายามเอามุ้งบัง
อืม
ใช้ผ้าเพราะเราเดินไม่ได้เอามุ้งเอาผ้าพลาสติกคล้อง
ค่ะ
ก็บางครั้งก็มีคุณป้ามาถามว่าทำอะไรอยู่ <laughs> เรากำลังดีท็อกมันเป็นการดีท็อกที่พี่แปลกมากที่มันออกมาแบบ มันเหมือนขอโทษอนุญาตพูดนะคะมันเหมือนกับเรารู้เลยค่ะว่าเราออกมาเหมือนมันก้อนแข็ง
ค่ะ
แล้วเราเอิญว่าหลานเนี่ยเขาเป็นคนไม่รังเกียจเราแล้วก็โชคดีเราเขาก็พอเอาลงถังเสร็จเขามีการดูเลยค่ะเขาดูเลยค่ะ
ค่ะ อืม อืมอืม
แล้วมือเขาสอดสายอยู่เนี่ย
อืมอืม
เขาจะรู้ว่าอะไรไหลออกมาใช่ไหมคะเขาเอามือจับแล้วว่าโอ้ยแข็งโอ้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ก้อนเบลเลอร์เลยโอ้ยดำปิดอะไรโอ้เราก็เอ๊ะเราถ่ายทุกวันนะ
ก็เนี่ย โอ้ขนาดถ่ายทุกวันยังมีก้อนแข็งๆเลย
เอ้ย ขนาดถ่ายทุกวันนะมันไว้ใจไม่ได้ค่ะเรื่องอย่างเงี้ยดีท็อกก็ดีค่ะขนาด
นะ
ก็ดีใจว่าคิดว่าน่าจะหลายปีเปล่าวะ มันออกมาเนี่ยโอ้โหก็
แล้วมันเป็นสิ่งที่สะสมอยู่แล้วตัวนี้มัน มี เชื้อที่ไม่ดีไงเนาะมันก็เลยทำให้เราไม่สบาย
ค่ะใช่ ใช่แล้วก็
นะคะ
จะโดนผ่าตัด ตอนที่เต้ยออกจะออกเนี่ยเช้าเนี่ยเขาให้เต้ยตัดสินใจเขาเช้าจะผ่าตัดเต้ยเนื่องจากเป็นนิ่วในถุงน้ำที่เขาค้นที่เขาเจอไงฮะ
ค่ะ
ทีนี้ คืนนั้นหลานแอบให้กินน้ำปัสสาวะไงฮะ
ค่ะ
แปลกอาการที่เรา จุกเราอะไร ไม่เป็นค่ะ
ค่ะ
หมอก็ปรากฏเยอะอ้าวไม่เป็นแล้วจะผ่าทำไมหมอบอก
เออ
ยังอนุโลมได้ไม่เป็นไรนั้นเอาไว้ก่อนนี่เรื่องจริงนะคะพอเอาไว้ก่อนเราขออนุญาตออกจากโรงพยาบาลเลยบ่ายสอง
อ่า
เหมือนหนีออกมาเลยเขาไม่ได้ให้ออกหมอเบาหวานตามเลยว่าเอ้ยใครให้ออกออกไม่ได้นะหมอไตก็บอกค่าไตคุณ
นี่ไง
3.5 3.5 คุณยังออกไม่ได้นะขอโทษตอนที่เข้าโรงพยาบาลค่าไต1เองนะคะ
อื ม
อยู่ไปอยู่มา 3.5 แล้วก็บอกว่า
อืม
หมอมันเกิดจากที่กินยาหมอของหลายเปล่าไม่เกี่ยว
อืมอืม อืม
น่าจะเกิดจากถุงน้ำดีที่นิ่วถุงน้ำดีคุณนั่นแหละที่คนเจอเราต้องรีบผ่าตัด
อืม
150,000ค่ะ ผ่าตัด 150,000 พอนะ วันนี้อนุโลมฉันได้ถ้าวันนั้นฉันบ้าจี้กับคุณว่าต้องผ่าตัด ก็เรียบร้อยผ่าไปแล้วแล้วก็
ค่ะ
เสีย150,000แล้วก็กินของมันของอะไรกินอาหารอะไรก็จะจุกง่ายขึ้นเพราะว่าเราโดนตัดถุงน้ำดีออกไปแล้วค่ะเขาบอกว่าข้อเสียคืออะไรคะก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แค่กินของอะไรจุกก็แค่นั้นน่ะก็แค่อะไรของคุณคุณรับไปคนเดียวแล้วกันที่ใจหมอป่วยบ้างเปล่าเนี่ย
ดูสิคะน้ำฉี่ทำให้นิ่วในถุงน้ำดีอาการปวดหายไป
เอาไม่น่าเชื่อ
ไตดีขึ้น
ใช่ดูดนิดเดียวเองนะคะเขาใส่น้ำแล้วใส่น้ำแอปเปิ้ล
นิดเดียวเองเบาหวาน
เบาหวานเหลือ
ลด ลง
ลดลงไม่ได้เอาตอนนี้เขาให้ยาฉีดมาแต่ออกจากโรงพยาบาลเขาให้ที่ฉีดมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ฉีดไม่อะไรตอนนี้ก็เหลือ150ก็ถือว่าโอเคค่ะที่เราไม่ได้คุมเลย
ค่ะ
นะคะ
เราจะเห็นว่ายาที่อยู่ในตัวเองเนี่ยเนาะช่วยได้ตั้งเยอะแยะ
ใช่ คือเอาเต้ยขึ้นมาพูดจะถูกแล้วเพราะมันของจริงแล้วมันกำลังเป็นอยู่อุ้ยขอบพระคุณมากเลยก็เลยจะขึ้นรถกลับเอามาพูดถูกแล้วเพราะว่า
เราไม่พลาดหรอกค่ะเป็นดาราไงคะใครก็รู้จักทั่วค่ายแล้วดาราจะไม่ขึ้นเวทีได้ยังไง ที่สำคัญขึ้นคนสุดท้ายปิดท้ายด้วย
ก็ คนสุดท้ายปิดท้ายก็อยาก
ดาราดังไงคะ
ให้ ใช่ว่าคนไม่ป่วยเขาไม่มานั่งมานี่หรอกเขาไม่มานั่งสนใจเดี๋ยวป่วยแล้วจะรู้สึกแล้วหลานทุกคนทุกวันนี้เนี่ยตอนนี้เขาจะต้องดื่มน้ำปัสสาวะเขาว่าแข็งแรงดีเขาเริ่มนี่ตอนกลับเขาไปซื้อปิ่นโต
ค่ะ
นะคะของที่ถูกมากค่ะ140นะคะ
ค่ะ
ไปใส่ข้าวต้ม
ที่ตลาดวิถีธรรมของเรานะคะ
ไปใส่ข้าวต้ม
ค่ะ
ขอข้าวต้มกลับไปด้วยหลังเดินทางเพราะระหว่างเดินทางกลับจากกับข้าวจืดๆกับข้าวสะอาดอย่างเงี้ยไม่น่าจะมี
ค่ะ ค่ะ
แล้วเต้ยเริ่มติด
ค่ะ
นะฮะเต้ยเริ่มติดคือเต้ยนี่เป็นคนอ้วนแล้วก็ขอโทษดัสสารแผกค่ะดัสสารแผกคือแดกสารพัดนะคะคือเป็นคนที่ทานเก่งมากเดี๋ยวนี้เห็นอาหารแล้วเรา เมื่อวานเนาะมาพูดฟังหมอเขียวพูดก็ยังคิดอยู่ไม่ทานเนื้อสัตว์ตัดสินใจอยู่แต่จะยังไม่พูดเขาพูดไปแล้วใช่ไหมคะมันทำไม่ได้มันก็จะเป็นสัตว์วาจา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังคิดในใจอยู่แต่ยังไม่พูดขอให้ทำได้ก่อนเต้ยว่าจริงนะไม่กินเนื้อสัตว์แล้วเรา เพราะว่าเต้ยค่าไตหนึ่งเนี่ยพอเต้ยไปอยู่โรงพยาบาลนี่ไอ้เนี่ยเอกชนอันเนี้ยค่าไตขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากที่เต้ยกินอาหารโรงพยาบาลของเขาซึ่งเขามีเนื้อไก่ปลาอะไรมาให้ปกติ
ค่ะ
มีส่วนด้วยว่าเขาให้อาหารพวกนี้เพราะตอนแรกเต้ยไม่ทาน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ มันก็เลยอยากจะบอกทุกท่านว่าถ้าทุกท่าน ท่านใดคิดได้จะไม่ทานเนื้อสัตว์ก่อนนำหน้าเต้ยไปก่อนเลยเดี๋ยวเต้ยตามไปคิดว่าเต้ยคิดว่าคงจะไม่ทานอาจจะค่อยๆลดลงก่อน
อืม ค่ะ
จากเนื้อสัตว์ใหญ่ คือปกติเต้ยไม่ทานเนื้อวัวอยู่แล้ว
ค่ะ
อาจจะเหลือแค่ปลาก่อนอะไรเงี้ยใช่ไหมคะอะไรเงี้ย
ค่ะ ได้ค่ะจะละไปเลยก็ได้หรือค่อยๆลดก็ได้นะคะแต่เราก็ให้แนวทางไว้แล้วอะไรคือสิ่งที่ดีนะคะนี้แนวทางปฏิบัติอยู่ที่พี่น้องเองว่าจะลดละได้มากขนาดไหนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะอย่าเจ็บอย่าป่วยค่ะอารมณ์ปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนี่เรื่องจริงดูดิคะเต้ยหน้าตาสวยปานนางเอกหนังขนาดนี้เต้ยเดินไม่ได้เครียดจัดเลยนะคะอยู่ดีเราเดินไม่ได้เนี่ยมันเป็นกรรมอะไรมันเป็นเอาเรียกว่าวิบากกรรมทันด่วนอะไร หรือเปล่าเต้ยกำลังนั่งนึกย้อนอยู่ว่าเราทำบาปอะไรแต่ที่สำคัญเต้ยจำได้อย่างคือเถียงพ่อตอนนี้เต้ยหูตึง
ค่ะ
หูตึงคือเขาอยู่ดีมันนี่เอาน้ำ ปัสสาวะเขาไม่ทราบหลานนี่จากการเกลี้ยงเขาบอกว่าน้ำจากที่เนี่ยคลอโรฟิลหยอดหูใช่ไหมคะที่จริงแล้วก็ปัสสาวะหมดเลยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
มันได้ยิน
อืม
แต่อาจจะได้ยินไกลๆบางทีหลายๆท่านมาพูดกับเต้ยเต้ยยิ้มยิ้มนี่คือเขาพูดอะไรวะ <laughs> คือยิ้มไว้ก่อนแต่ได้ยินไกลๆเหมือนได้ยินบางทีก็ได้ยินช้าบางทีก็ได้ยินไกลๆมันเป็นเรื่องจริงนะคะจากคนที่เขาเป็นจริงอย่างเต้ยเนี่ยจากการที่หูไม่ได้ยินเนี่ยตั้งแต่แค่ตอนนี้นั่งไกลๆเพราะว่านั่งตรงแค่แล้วหลายท่านเดินผ่านมาเป็นไงบ้างได้ยินถามว่าเป็นไงสบายดีแล้วมะเดินได้แล้วต่อไปก็เดินได้เราก็ใจเฮ้ยทำไมฉันได้ยินน่ะ
ยิ้มไปก่อน อ๋อค่ะ
ใครจะมีบุญได้มาที่นี่บ้างใครบ้างที่จะมี ขอบพระคุณเลยเต้ยที่จะขอบพระคุณหมอเขียวขอบพระคุณการเวลาที่ทำให้เต้ยได้มีโอกาสกดผิดกดถูก YouTube ไปมาไปเจอ YouTube ของหมอเขียว
ค่ะ
แล้วก็ได้มา เต้ยคิดว่าเต้ยน่าจะมีบุญหลงเหลืออยู่นะคะที่ทำให้ได้มาถึงตรงนี้
ค่ะ
และยังได้มีโอกาสได้ขึ้นมาพูดเพื่อจะแชร์ประสบการณ์ของจริงเรื่องจริงที่เกิดกับเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณคุณเต้ยมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอบ
และขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้กำลังใจคุณเต้ยของเราค่ะ